Honda HR-V 1.8e ปี 2020 499,000 บาทนะครับก็คันนี้ไมล์140,000นะครับผ่อนเดือนละ 8,300 บาทตลอดผ่อนเดือนละ 8,300 บาทตลอดสัญญาถูกแล้วไม่ดาวไม่ค้ำนะครับก็เพราะว่าเรื่องเงินดาว ไม่ต้องพูดนะครับก็คันนี้รายได้ใครเกิน 17,000 บาทขึ้นไปนะครับสลิปคาร์บอนทักแชทมาสลิปอีเมลทักแชทมาผ่อนบ้านอยู่ทักแชทมาภาระเยอะทักแชทมามีดาวทักแชทมาทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบ็คลิสต์ทักแชทมานะครับกับโปรโมชั่นสุดพิเศษฟรีค่าจ่ายโปรโมชั่นสุดพิเศษซ่อมฟรี2ปีกล่องเกียร์ ECU อะไหล่247รายการทั่วประเทศไทยฟรีค่าแรงค่าอะไหล่2ปีเต็มและไม่ต้องกลับมาหาผมที่กรุงเทพมหานครเพราะผมมีอู่ในเครืออยู่ทั่วประเทศไทยนะครับสไลด์ไม่จำกัดระยะทาง300,000 499,000 บาทครับ นี่ครับไฟหน้าใหม่ full frame ล้อแม็ก ดิสเบรก4ล้อไฟเลี้ยวด้านข้างเป็น LED แล้วนะครับ รถใหม่ใช้ไรจังตะเข็บข้างเดิม เบาะหนังดำนะ นี่ครับตะเข็บข้างเดิม วางคาร์ซีทข้างหลังได้2จุด ล้อแม็กดิสเบรก4ล้อ นะ HR-V นะรถครอบครัวนะมันไปได้ทั่วอยู่แล้วอะนะครับน็อตท้ายหลังซ้ายเดิมนะครับซ้ายเดิมขวาเดิม นี่ดู อาร์คแท้เดิมจากโรงงาน รถสวย รถเดิม รถแท้ต้องที่ไหนที่พี่เสือ499นี่ครับล้อแม็กดิสเบรก4ล้อ เราเปิดตะเข็บข้างให้ดูทุกคันนะครับเพราะว่าลูกค้าเวลาซื้อรถไปจะได้ make sure ว่ารถมันเดิมเนาะ ง่ายๆ สบายใจสบายใจ นี่ครับตะเข็บข้างเดิมหมด 499,000 บาทนะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้นะครับขออย่างเดียวอย่าติดแบ็คลิสต์เท่านั้นถ้าติดแบ็คลิสต์บอกได้คำเดียวว่าแยกย้ายพี่น้องน็อตหน้าขวาเดิมซ้ายเดิมครับ ไล่ห้องเครื่องไปช้าๆชัดๆ 499,000 บาทนะครับผ่อน 8,300 บาทตลอดสัญญาไม่ดาวไม่ค้ำใครสนใจทักแชทข้อความมาได้ก็อย่าเพิ่งออกรถยนต์มือสองกับใครถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เดี๋ยวเราไป test drive กันไป test drive ไหมขอเสียงคนอยากชอบ test drive หน่อยซื้อไปใช้ ไม่ได้ซื้อไปซ่อมไปลุย มาแล้วครับ ก็ หน้าจอนะครับ ก็เป็นแบบระบบทัชสกรีน AM FM นะครับ ก็ครบหมดแล้วนะครับ AM FM USB Bluetooth กล้องถอย เนาะมีครบหมด แอร์ปรับแอร์หน่อยแอร์เย็นหน่อย หน้าจอแอร์ก็ทัชสกรีนนะครับ เกียร์ออโต้ PRNDS เบรกไฟฟ้าเบรกโฮ cruise control พวงมาลัย multifunction ป่ะ let's go test ให้ดูทุกคัน ลูกค้าจะได้ยินเสียงเครื่อง เสียงช่วงล่างเสียงอะไรว่าเฮ้ยโอเคหรือเปล่า น้องภาพไหม นะครับ เป็นไงพี่ ดีไหมอุ้ยโตเกียว อ้าว โอ้เวรกรรม แทนที่จะได้ซื้อขายกัน ขับหนีเฉย เหลือเชื่อ เฮ้ย นึกว่าโตเกียวไม่ใช่นะครับ ก็ถ้าเป็นโตเกียวนี่คือโหโดนกุ๊กกูหลอกเลย นะครับ ก็เครื่องดีนะครับ เครื่องเดินเรียบไม่เขกไม่สั่นนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ดีจริงเราไม่กล้าการันตีหลังการขายให้2ปีนะครับ ฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่2ปีเต็มนะครับ แล้วก็มี paper มีลายลักษณ์อักษรให้หมดนะครับ247รายการนะครับ เราไม่ได้รับประกันแค่เครื่องกับเกียร์อย่างเดียว เรารับประกันชิ้นส่วนอะไหล่อีก247รายการนะครับ เรารับประกันชิ้นส่วนอะไหล่อีก247รายการด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้จบแค่คำว่าเครื่องและเกียร์นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้โปรดีๆแบบนี้นะครับ ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้นะครับ ขออย่างเดียวอย่าติดแบล็คลิสต์เท่านั้น ถ้าติดแบล็คลิสต์บอกได้คำเดียวแยกย้ายพี่น้องเลย ใครสนใจนะครับก็ Honda HR-V นะครับสีดำนะครับมีทุกสีนะมีสีดำสีบรอนซ์เงินสีขาวมีทุกสีอยากได้สีไหนทักแชทมานะครับอย่าเพิ่งออกรถยนต์มือสองกับใครถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ